สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการซื้อของในแอป Lazada ให้ได้ราคาถูกกว่าการซื้อแบบปกตินะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้เหรียญนะครับ ในการเป็นส่วนลด แต่ว่าวิธีการนี้เราสามารถลดได้เยอะกว่าวิธีปกตินะครับ ยกตัวอย่างเช่นวิธีปกตินะครับ ผมมาหน้าแรกนะครับ แล้วก็มา search หา สมมุติว่าผมจะซื้อกล้วยเบรกแตกนะครับ ผมซื้อกดตัวแรกตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ใช้เหรียญลดได้ 1.95 สตางค์นะครับ เพราะว่าผมเพิ่มลงในรถเข็นไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ออกมานะครับ ผมลองดูเข้าในตะกร้าก่อนนะครับ แล้วลองกดชำระเงิน ตรงนี้เราจะเห็นว่าสามารถใช้เหรียญนะครับ 18 เหรียญแลกส่วนลดได้ 1.95 สตางค์นะครับ แต่มาดูวิธีพิเศษนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้กดมาหน้าโฮมก่อนนะครับ แล้วก็เข้าตรงบัญชีนะครับ แล้วก็กดเข้าตรงเหรียญนะครับ หน้าตรงนี้นะครับ มันจะสามารถให้เรามาเก็บเหรียญได้ทุกวันนะครับ เช็คอินเพื่อรับเหรียญได้ทุกวัน ถ้าเช็คอินต่อเนื่องกันก็จะได้เหรียญเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเช็คอินขาดไปนะครับ มันก็จะกลับมาเริ่มใหม่ วันแรกก็จะได้ 20 เหรียญนะครับ วันต่อๆไปก็จะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็พยายามให้เก็บทุกวันให้ได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ หน้าแรกเราจะเห็นว่า ส่วนลดเหรียญนะครับ เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แต่ละสินค้าก็จะมีส่วนลดแตกต่างกันไปนะครับ อย่างกล้วยตรงนี้ลด 23% เลยนะครับ สินค้าอื่นๆก็จะลดหลั่นกันไปนะครับ สูงสุดก็น่าจะเกือบถึง 30% เลยนะครับ โอเค ต่อมาเมื่อกี้ผมเลือกกล้วยเบรกแตกไปนะครับ เป็นสินค้าตัวแรกตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราหาไม่เจอ ให้ทำการกด search ตรงมุมขวาบนตรงนี้นะครับ เราก็ทำการ search หาสินค้าที่เราสนใจได้ในหน้านี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ตะกร้าก่อนก็ได้ ก็มาหาในหน้านี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเลือกกล้วยเบรกแตกอันแรกนี้ไว้นะครับ ผมก็กดเข้าไปเลยนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ สามารถใช้เหรียญลดเพิ่มเป็น 8.97 สตางค์นะครับ เมื่อกี้ ในตะกร้าเราได้ลดแค่ 1 บาทกว่าเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราได้ลดเกือบ 9 บาทนะครับ เราก็ทำการ เพิ่มลงรถเข็นนะครับ แล้วก็กด เพิ่มลงรถเข็น คราวนี้กลับมา ที่หน้าตะกร้าอีกทีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าของเรามี 2 ชิ้นตอนนี้นะครับ ก็สามารถกด ลบไป 1 อันนะครับ แล้วลองกดชำระเงินดูนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าส่วนลดเราได้เพิ่มขึ้นมาเป็น เกือบ 9 บาทแล้วนะครับ ครับและนี่ก็เป็นวิธี ซื้อของแบบพิเศษนะครับ โดยใช้เหรียญแล้วลด กว่าวิธี ปกติอีกนะครับ ได้ถึงเกือบ 30% เลยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆ ที่เอามาฝากกันวันนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ที่ชอบซื้อของในแอป Lazada นะครับ วันนี้ก็ มีสาระเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ